เคยฟังเรื่องที่แบบทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าเลื่อมใสในเวลาเดียวกันไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากคัมภีร์โบราณกัน เป็นเรื่องของพระราชา เปรต แล้วก็พลังของการทำบุญ ที่ผมว่านะ อาจจะทำให้มุมมองเรื่องโลกหลังความตายของหลาย ๆ คนเปลี่ยนไปเลยก็ได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราไปทำบุญใหญ่ ๆ เลยนะ แต่ดันลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้คนที่เรารักที่เขาจากไปแล้ว เอะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ บุญนั้นมันจะไปไหน เนี่ยแหละครับคำถามนี้เลยคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ เรื่องของเราเนี่ยเริ่มต้นที่พระเจ้าพิมพิสารครับ เป็นกษัตริย์ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาแบบสุดๆเลย แล้วท่านก็ได้ทำบุญครั้งใหญ่มาก แบบเป็นประวัติศาสตร์เลยนะ คือการถวายสวนเวฬุวัน เพื่อใช้สร้างเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาเลย โห เรียกว่าเป็นมหากุศลครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ แต่แทนที่คืนนั้นมันจะสงบสุขใช่ไหมครับ กลับกลายเป็นคืนที่น่ากลัวสุดๆ ไปเลย จู่ๆก็มีเสียงร้องโหยหวนแบบ ไม่รู้มาจากไหน ดังลั่นไปทั่ววังเลยครับ จนพระเจ้าพิมพิสารนี่สะดุ้งตื่นด้วยความตกใจ หวาดกลัวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย พอเช้ามาเท่านั้นแหละครับ ด้วยความที่ยังกังวลใจมากๆ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยรีบไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเลย เพื่อที่จะถามให้รู้เรื่องว่าไอเสียงแปลกๆเมื่อคืนน่ะ มันคืออะไรกันแน่ เพราะท่านเชื่อว่ามีแค่พระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละ ที่จะให้คำตอบได้ แล้วคำตอบที่พระองค์ได้รับในวันนั้นนะ โอ้โห มันไม่ใช่แค่การไขปริศนาเสียงร้องธรรมดาธรรมดาเลยครับ แต่มันการเปิดเผยความจริงที่แบบน่าทึ่งมากเกี่ยวกับโลกหลังความตาย แล้วก็สายใยที่เชื่อมโยงเรากับคนที่จากไปแล้ว ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องมันพีคเลย พระพุทธเจ้าตรัสว่า เสียงพวกนั้นน่ะ ไม่ใช่ลางร้ายอะไรหรอก แต่มันคือเสียงของความทุกข์ทรมานของใครบางคน ซึ่งคนเหล่านั้นก็คือ ญาติของพระเจ้าพิมพิสารเอง แต่เป็นญาติในชาติก่อนๆที่นานมากๆแล้ว คือญาติญาติของท่านเนี่ยได้ไปเกิดในภพภูมิที่เรียกว่าเปรตครับ ซึ่งก็คือภพที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากความหิว ความกระหายแบบไม่จบไม่สิ้นเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นผลมาจากกรรมไม่ดีที่เคยทำไว้นั่นเอง พระพุทธเจ้าเล่าต่ออีกว่า เปรตพวกนี้เขารอคอยมานานมากนะครับ ไม่ใช่แค่ร้อยปีพันปีนะ แต่รอมานานถึงขนาดที่เรียกว่าหนึ่งพุทธันดรเลย คือมันเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ ยาวจนกระทั่งโลกนี้ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เลยอะครับ สิ่งที่เขารอก็มีแค่อย่างเดียวเลย คือรอให้ญาติทำบุญและอุทิศให้ ทีนี้พอเห็นพระเจ้าพิมพิสารทำบุญครั้งใหญ่เบอร์นั้น แต่กลับไม่มีการอุทิศให้พวกเขา ความหวังทั้งหมดที่รอมานานแสนนาน มันก็พังทลายลงมา กลายเป็นเสียงร้องด้วยความผิดหวังอย่างที่ได้ยินนั่นแหละครับ แล้วคำถามคือ เอ๊ะ แล้วเขาไปทำกรรมอะไรมาทำไมถึงต้องทรมานยาวนานขนาดนั้น โอ้โห เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมากครับ ไกลถึง เก้าสิบสอง กัป นึกภาพตามนะครับ คือช่วงเวลาที่โลกเกิดแล้วก็ดับไปตั้ง เก้าสิบสอง ครั้งอะครับ นานมาก คือเรื่องมันเริ่มเมื่อ เก้าสิบสอง กัปที่แล้วครับ ตอนนั้นญาติญาติของพระองค์เป็นข้าราชการ แต่ดันไปคดโกง แอบเอาของที่จะถวายพระไปกินกันเอง แถมหนักกว่านั้นคือเผาโรงครัวทิ้งเลยอ่ะ โอ้โห กรรมหนักขนาดนี้ ก็เลยต้องไปตกนรกก่อน แล้วพอพ้นจากนรกก็มาเกิดเป็นเปรตต่อ จนกระทั่งมาถึงยุคของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนหน้าพระพุทธเจ้าโคดมของเรา พวกเขาถึงได้รับคำทำนายว่า ในอนาคตเนี่ยญาติของพวกเขาคนหนึ่งก็คือพระเจ้าพิมพิสารนี่แหละ จะเป็นคนมาช่วยปลดปล่อย พอมาถึงยุคปัจจุบัน เห็นพระเจ้าพิมพิสารถวายสวนเวฬุวัน ความหวังมันก็เลยกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้งไงครับ พอได้ฟังเรื่องทั้งหมด พระเจ้าพิมพิสารก็เลยรีบถามพระพุทธเจ้าเลยค่ะว่า แล้วถ้าทำบุญตอนนี้จะยังส่งไปให้พวกเขาทันไหม ยังช่วยได้อยู่หรือเปล่า พระพุทธเจ้าก็ตรัสตอบสั้น ๆ เลยครับว่า ได้ แล้วก็ทรงแนะนำวิธีที่เป็นเหมือนพิธีกรรม ที่จะเปลี่ยนชะตาของเปรตเหล่านั้นไปตลอดกาลเลย วิธีที่ว่าเนี่ยนะครับ เรียบง่ายมากแต่ทรงพลังสุดๆ ข้อแรกเลยคือ ให้เตรียมจัดของถวายทานครั้งใหญ่อีกรอบ ข้อ สอง ตอนที่ถวายเนี่ยให้กรวดน้ำหรือที่เรียกว่าหลั่งทักซิโนทกไปด้วย มันเป็นสัญลักษณ์ของการส่งต่อบุญ แล้วก็ข้อ สาม ข้อนี้สำคัญที่สุดเลย คือต้องตั้งใจให้แน่วแน่ แล้วก็เอ่ยปากบอกเลยว่า บุญนี้ขออุทิศโดยเจาะจงไปให้ญาติกลุ่มนั้นโดยตรง พอวันรุ่งขึ้น พระเจ้าพิมพิสารก็จัดแจงทำบุญใหญ่อีกครั้ง แล้วก็ทำตามที่พระพุทธเจ้าแนะนำทุกอย่างเลยครับ และในจังหวะที่ท่านกำลังกรวดน้ำแล้วก็กล่าวคำอุทิศบุญให้นั่นเอง พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงใช้อิทธิฤทธิ์ทำให้พระเจ้าพิมพิสารได้เห็นภาพของเปรตที่เป็นญาติญาติๆกำลังรอรับส่วนบุญอยู่ คือเห็นด้วยตาตัวเองเลย แล้วภาพที่เห็นตรงหน้านี่มันแบบน่าอัศจรรย์มากครับ คือทันทีที่สิ้นเสียงกล่าวคำอุทิศบุญนะ ร่างที่เคยผอมโซน่ากลัว กลับกลายเป็นร่างทิพย์ผิวพรรณเปล่งปลั่งเหมือนทองคำเลย ความหิวโหยที่ทรมานมาไม่รู้กี่กัปต่อกี่กัปก็หายไป มีอาหารทิพย์มาแทน จากที่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ก็กลายเป็นมีเสื้อผ้าสวยงามแบบทิพย์ คือจากสภาพที่ทุกข์ทรมานสุดๆ กลายเป็นมีความสุขอยู่ในวิมานทิพย์แบบในทันทีเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ จู่ๆก็เกิดสระน้ำทิพย์ขึ้นมาเลย เต็มไปด้วยดอกบัว ให้เปรตเหล่านั้นได้ดื่มดับกระหาย ได้ชำระร่างกาย คือความทุกข์ทรมานทั้งหมดที่มันยาวนานมากๆ มันจบลงในพริบตาเดียวจริง ๆ พวกเขาหลุดพ้นจากความเป็นเปรตโดยสมบูรณ์แล้ว ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่การช่วยปลดปล่อยวิญญาณกลุ่มหนึ่งนะครับ แต่มันกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสอนที่สำคัญมากๆ เรื่องการอุทิศส่วนกุศล ที่พวกเราก็ยังปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ จากเหตุการณ์นี้เองครับ ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงนำมาแสดงธรรม ซึ่งธรรมเทศนานี้ต่อมาก็ถูกบันทึกไว้เป็นพระสูตรที่ชื่อว่า ติโรกุตตะสูตร ซึ่งในพระสูตรนี้จะอธิบายทุกอย่างเลย ทั้งหลักการ วิธีการ แล้วก็ความสำคัญของการทำบุญอุทิศให้คนตายแบบละเอียดมากๆ แล้วในพระสูตรนี้ก็มีคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยครับ พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบว่าการอุทิศบุญเนี่ยมันก็เหมือนกับน้ำที่มันย่อมไหลจากที่สูงลงไปสู่ที่ต่ำเสมอ ก็เหมือนกันเลยครับ บุญที่เราทำในโลกมนุษย์ ซึ่งถือว่าเป็นภพภูมิที่สูงกว่า มันก็สามารถส่งไปถึงคนที่อยู่ในภพภูมิที่ต่ำกว่าอย่างเปรตได้ ด้วยหลักการเดียวกันนี้แหละ อะแต่ก็มีคำถามสำคัญต่อนะครับว่า แล้ววิญญาณทุกดวงเลยหรือเปล่า ที่สามารถรับบุญที่เราอุทิศให้ได้ หรือว่ามันมีเงื่อนไขพิเศษอะไรซ่อนอยู่ คำตอบก็คือ ไม่ใช่ทุกดวงครับ มีแค่ภพภูมิเดียวเท่านั้นที่สามารถรับบุญที่เราอุทิศให้ได้แบบโดยตรงเลย นั่นก็คือภพของเปรตนี่แหละทำไมล่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสัตว์นรก กรรมเขาจะหนักเกินไป รับไม่ได้ ส่วนถ้าเป็นมนุษย์หรือเทวดา เขาก็มีบุญของตัวเองอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องรับ แต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือถ้าญาติคนที่เราตั้งใจจะอุทิศให้ เขาไม่ได้เป็นเปรต บุญนั้นไม่หายไปไหนนะครับ ไม่เสียเปล่า ญาติคนอื่นๆของเราที่อาจจะอยู่ในภพเปรตสามารถรับบุญนั้นแทนได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือตัวคนให้ก็ได้บุญของตัวเองไปเต็มๆอยู่แล้ว ไม่หายไปไหนครับ ประเด็นนี้คือสำคัญมากเลยนะ ในโลกของเปรตเนี่ยมันไม่มีการทำมาหากิน ไม่มีการเกษตร ไม่มีการค้าขายอะไรทั้งนั้น เขาสร้างบุญเองก็ไม่ได้ หาเลี้ยงตัวเองก็ไม่ได้ การจะอยู่รอดของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้นเลยจริง ๆ นั่นคือบุญที่ถูกอุทิศให้จากญาติๆในโลกมนุษย์นี่แหละครับ ดังนั้นหัวใจของเรื่องทั้งหมดนี้ มันเลยอยู่ที่ความระลึกถึงกับความกรุณาครับ การที่เราไม่ลืมคนที่จากไปแล้ว แล้วก็ทำความดีเผื่อเขาเนี่ย มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของประเพณีนะ แต่มันคือการแสดงความเมตตาที่มันทรงพลังพอที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของพวกเขาได้จริง ๆ แล้วเพื่อตอกย้ำว่าคำสอนนี้มันสำคัญขนาดไหนนะครับ ในคัมภีร์อรรถกถาเขาบันทึกไว้เลยว่า หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องนี้ติดต่อกัน เจ็ด วัน ในแต่ละวันน่ะมีคนที่ได้ฟังแล้วเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง จนบรรลุธรรมไปเลย วันละ แปดหมื่นสี่พัน คน โอ้โห เยอะมากครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องราวจากอดีตอันไกลโพ้นเรื่องนี้ ก็ทิ้งคำถามไว้ให้เราในยุคนี้ได้คิดต่อนะครับว่า ในทุกวันนี้การที่เราไม่ลืมใครสักคนที่จากไปแล้ว ไม่ว่าจะด้วยการทำบุญไปให้ หรือแค่การระลึกถึงในใจก็ตาม สิ่งเหล่านี้มันมีความหมายที่แท้จริงต่อตัวเรายังไงกันแน่ บางทีมันอาจจะมีความหมายมากกว่าแค่การทำตามประเพณี แต่อาจจะเป็นเหมือนสายใยแห่งความเมตตา ที่ยังเชื่อมโยงเรากับพวกเขาไว้ตลอดไปก็ได้นะครับ